สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องสารกอกนะคะ วันนี้มา พาท่านเพื่อนๆมาเก็บบรรยากาศไปที่ตลาด นะคะ นี่ก็คือเป็นแซลมอน คนลุมกันเยอะเลยเนาะโอ้ในร้านแซลมอน วันนี้ก็คือวันอาทิตย์นะคะ ค่ะ
ไอ้นวลมันซื้อแล้ว
เป็นตลาดวันอาทิตย์ของ ตลาดเวอร์นะคะ ตลาดเวอร์ เป็นตลาดสดนะคะเพื่อนๆพา เพื่อนๆมาเก็บ บรรยากาศที่ตลาดสดเนาะ วันนี้ ก็จะเป็น อาหาร ทะเลนะคะ ทะเล มีหลายราคา ผู้คนเยอะมากเลย นี่เป็นอาหารทะเลราคาก็ตามป้ายเลยนะเพื่อนๆ วันนี้ทำไมผู้คนเยอะมากเลย เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศที่ตลาด เนาะ หรือว่ามันเป็น ประวัติการที่จะเปลี่ยน บรรยากาศผู้คนมาซื้อของซื้อ ของอาหารสดนะคะเพื่อนๆ ให้ดูด้วยกันว่า ดูสิ คนแน่นเยอะมากเลย ค่ะเพื่อนๆเดินชมเนาะ ก็จะเป็นปูนะคะ ปู ปูแม่น้ำเอ้ยกุ้งโอ้พูดไป กุ้งแม่น้ำเนาะ ราคาก็สามร้อยห้าสามห้าสิบสองแปดเนาะ มองไม่ค่อยเห็น มีแต่ราคาให้เราเลือกนะ นี่ ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยนะ
เรียกไซส์ไหนคะ
ใหญ่เลย อืมนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น ปลากระพงเนาะปลากระพงใหญ่โลละสองร้อยแปดสิบ ปลาสบะอันนี้ปลาสบะอันนี้เป็นปลาน้ำดอกไม้ปลาจรวด ดูค่ะเพื่อนๆผู้คนที่มาเดินซื้อของ ไม่รู้วันนี้เป็นวันอะไรทำไมคนมากมากเลย น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าทำไม วันนี้ มาเจอผู้คนมาซื้อของเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินดูเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันตลาดเวอร์นี้ค่ะตลาดใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลย น่าจะเป็นตลาดแห่งเดียวที่เป็นตลาดสดที่ใหญ่ เรายังไม่เคยเดินมาแถวนี้ว่า มีอะไร เยอะแยะมากมาย นะดูผู้คน อือหือ นี่ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลนะคะแต่เป็นแบบแพ็คเนาะ อ่า ร้อยยี่สิบบาทนะคะ ชุดละ ชุดหนึ่งนี้ก็จะได้สามกระปุกเนาะ เยอะแยะมากมายเลย ตัวนี้เขาจะเป็นแพ็คแพ็คแพ็คแล้วสำเหมาะสำหรับเราเอาไปขายเนาะแล้วก็ ซื้อไปเก็บได้เลย ร้านนี้ จะเป็นอาหารแพ็คมาก อย่างปลาหมึกนี่ ปลาหมึกนี่ก็เป็นแพ็ค มีหลายอย่างนะคะมีหลายอย่าง
เท่าไหร่นะ เจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
อืม
ร้านไซส์ใหญ่ค่ะหอยฟิตแต่คนที่ผู้หญิงจับอ่ะ
นี่ก็จะเป็นปลาจาระเม็ดเนาะ ปลาเก๋า นะคะ
กินกุ้งเขาไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ยเราเห็นไข่ปลา
จำได้ว่าปลาแซลมอนเท่าไหร่
พี่น้องเอ้ยเราเห็นไข่ปลา
สองพันเท่าไหร่
ไข่ปลาริวกิว
อืม ใช่ใช่กินยาวๆอ่ะ
นี่ไข่ปลานะคะไข่ปลาของแท้เลย
ไอ้นั้นไอ้นั้นเป็นก้างปลากระพงที่
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้เป็นปูเค็ม เค็มนะคะ
ตัวไหนคะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารป่านะคะ เป็นอาหารป่าก็เป็น กบตัวใหญ่อบๆเลย นี่เป็น
สิบบาทจ้ะคุณพี่
ประเภทอาหารพื้นบ้านทานอาหารป่าเนาะ โอเคค่ะ
หกสิบบาทจ้า
ให้ดูกบตัวใหญ่ๆเลยอันนี้ก็จะเป็นนกนะคะ ค่ะแล้วก็เป็นกบ อันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมเนาะกระปุกละสามสิบบาท ปูเค็ม ปูเค็มจืดปูเค็ม กระปูม้า สองสี่กุ้ง หอยแครงนะคะหอยแครงก็จะมี หอยแครงมีสองไซส์สามไซส์เนาะ สองร้อยสองสี่ ลูกก็จะสวยๆนะคะ ร้อยแปดก็จะลูกเล็กลงมาหน่อย ไซส์เล็กลงมา โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ก็จะเป็นกุ้งนะคะ กุ้ง
อะไรอีก
กุ้งก้ามกราม
ทำไมเนี่ยคุณรู้
ไซส์สองแปด สามร้อย แล้วก็สามร้อยยี่สิบ ตัวนี้สดมากเลยสามร้อยตัวใสกิ๊กเลย
สวยมาก
อ่านี่ร้านนี้สวยอยู่ตัวใส
สามวันเอาหนึ่งนะ
จะมี นี่ก็จะเป็น ที่เขาแล่ที่เขาแล่ที่แบบว่าตีเกรดนะคะก็เป็นแซลมอนเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นหมูไก่ นะคะ หมูไก่เป็นสำเร็จทั้ง อันนี้ก็จะเป็น อะไรที่เขาเอาไปจิ้มจุ่ม ไปทำ สุกี้ นะ นี่ก็จะเป็นหมู คนมากมายมากมากมากเลยนะคะวันนี้ไม่รู้วันเป็นวันอะไรทำไมผู้คนเยอะแยะอย่างนี้ ใช่เก็บบรรยากาศที่ตลาดเบอร์นะคะที่ตลาดเบอร์ มาซื้อของแล้วก็ พาท่านผู้ชมมา ซื้ออาหาร ไปรับประทาน อันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องปรุงนะคะเป็นโซนเครื่องปรุง
เอาหม่ำนะ
อืม อืม วันนี้คนมาเสี่ยงดวงเยอะมากๆเลยท่านเพื่อนๆเนาะ นี่เดี๋ยวเราจะมาเลือกดูนี่ไง ที่เราใช้สูตรนี้ไม่ใช่เหรอ
มันมีฝาเหลืองนะที่เราเห็นว่ามันมีฝาเหลืองด้วย
เอาที่เคยกินเถอะมันจะได้แบบว่า เนี่ยค่ะ บรรยากาศที่ตลาดสดนะคะวันนี้คนเยอะมากๆเลย เก็บบรรยากาศเพื่อนๆได้ชมด้วยกันแล้วก็ ซื้อมาซื้อของด้วย ชุดยี่สิบบาทสวยๆนะ ผักสดนะคะตรงนี้เป็นโซนผักสดนะ ดูผู้คนซะก่อน ไม่รู้เข้ามาจากไหน เต็มไปหมดเลย อืม อืม อ่าทุกทุกสิ่งอย่าง อืม เอาแบบนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหมมีตัวเดียวนี้ใช่ไหมคะมีฝานี่ เท่าไหร่เอ่ย นี่เมล็ดทานตะวันนะคะ พร้อมทานเลยป่ะเนี่ยอืม อืมอืม เมล็ดทานตะวัน อืม อาหารแห้งเนาะ อืม โอ้ดูกุ้ง นะคะอันนี้จะเป็นแบบหมูกระทะเนาะ ชุดหมูกระทะนะคะชุดละร้อยแปดสิบบาทนะคะโลละร้อยแปดสิบบาท วันนี้วันอาทิตย์ก็คือวันครอบครัวอยู่ฉลองมั่ง คนถึงได้มาอยู่มาเยอะเนาะด้วยกัน อืม อืม แซลมอน
อันนี้ก็จะเป็น
แตงโมนะคะแตงโมเกรด เอ นะคะแตงโมลาย ลูกละเก้าสิบบาทนะคะลูกนี้ก็ เซตนี้ก็จะร้อยหนึ่ง นี่ก็จะ แปดสิบบาทนะ ราคา ก็คือแตงโม ส่วนนี้ก็จะเป็น โซนนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะผลไม้ก็คนก็เยอะเหมือนกัน คนแน่นแน่นร้านเหมือนกันทางเดินแทบจะไม่มีเนาะ องุ่น องุ่นแม่มดนะคะสามร้อยห้าสิบนะ กีวี ตลาด อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นลูกไหน โอเคค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นราชินีนะคะราชินีทุเรียนหมอนทองนั่นเอง ลูกใหญ่ๆเลยค่ะโอ้ย ลูกนี้ ทำไมมันใหญ่จังเลย ใหญ่มาก ลูกนี้ก็ใหญ่ลูกนี้ก็ใหญ่ น่าจะได้สิบโลอยู่มั้งเนี่ย ดูอะโวคาโด อะโวคาโด อะโวคาโดโอ้โห อะโวคาโดโลละร้อยนะคะเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แกะแล้วเนาะ นี่ราคาตามแพ็คเลยนะคะสามร้อยยี่สิบ ตัวนี้สองร้อยสี่สิบบาท น่ากินจัง อันนี้ไม่มีอะไรชนะ เงาะก็จะสามโลร้อยนะคะเงาะ แล้วก็ลำไยเนาะ โอ้โห ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ก็จะเป็น ลองกองนะคะขั้วใหญ่ๆสวยๆน้อยหน่าน้อยหน่าก็แพงอยู่นะ โอเคค่ะ เมลอนหวานหวานจ้าโลละเจ็ดสิบเมลอนโลเจ็ดสิบบาท ลูกหนึ่งก็น่าจะหลายร้อยอยู่ ลูกละสามโลสองโล ค่ะค่ะวันนี้ก็จะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันเนาะ บรรยากาศที่ตลาดเบอร์นะคะ ผู้คนมาซื้อของ นะคะ แล้วตลาดนี้ตอนเย็นนี่ก็จะมีเป็นตลาดรอบเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะตลาดแบบของกิน เป็นเขาเรียกว่าอะไร ตลาดคนเดินนะคะ ตลาดถนนคนเดินตอนเย็นเนาะ ตอนนี้เราก็ กำลังจะ ออกข้างนอกนะคะ ออกซื้อของเสร็จแล้ว เนาะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกัน ออกมานอกสถานที่อีกวันหนึ่งนะคะ ที่ออกข้างนอกได้แล้วก็ รู้สึกว่าจะสัญญาณนะคะ สัญญาณก็น่าจะ ผู้คนน่าจะออก มาซื้อของออกได้แล้วอ่ะ ก็คือตอนนี้เหมือนกับว่า สัญญาณ ในประเทศเรา จะดีขึ้นหรือยังไงหรือ เพราะว่าเห็นคนวันนี้น่าจะ คนมาในวันนี้มันมันเยอะมากๆเลยเพื่อนๆ สัญญาณความโชคดีกำลังจะกลับมาเนาะยังไงก็ติดตามไปด้วยกันนะคะ ก็ วันนี้พาเพื่อนๆมา ซื้อของเนาะ ซื้อของมาซื้ออาหารเนาะมาเจอวันนี้ผู้คนเยอะแยะมากมายเลย ไม่น่าเชื่อไม่เคยเจอก็ คลิปนี้เนาะเป็นคลิปสั้นๆที่พาเพื่อนๆมา เก็บบรรยากาศที่ตลาดเนาะนี่ก็คือบรรยากาศที่ตลาดเวอร์มาร์เก็ต ตลาดสดนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสอนกอกด้วยนะคะ ยังไงก็เป็นช่องน้องใหม่เนาะ ฝากเพื่อนๆสนับสนุนให้กำลังใจด้วยนะคะ คลิปหน้าจะ พาท่านผู้ชมไป ชมบรรยากาศไหนเดี๋ยวติดตามไปด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ